สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Moto Custom ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้ครับ Triumph Scrambler นะครับตัว 900 นะครับ ตัวนี้คันนี้ก็มาตัดท้ายเปลี่ยนโฉมตัดต่อใหม่นะครับ แล้วก็ขึ้นงานใหม่เกือบหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูกันนะฮะว่าคันนี้ สีแดงแรงฤทธิ์ครับ เจ็บปวดแน่นอนสวยงามแน่นอนนะฮะเริ่มจากยางเลยดีกว่า ยางก็จะเป็นตัว Scorpion นะครับ หน้า 19 หลัง 17 นะฮะ ตัวนี้ก็อยู่ราคาที่ประมาณ 12,500 บาทนะครับ แล้วก็ประโกนหน้าสั้นนะครับ ประโกนหน้าสั้นอยู่ที่ราคาที่ 1,800 บาทเท่านั้นเอง ต่อมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวหน้าครับ ไฟเลี้ยวหน้าตัวนี้สามารถใส่กับของเดิมตรงรุ่นได้เลยนะครับเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวหน้าอนาล็อกนะฮะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ เราย้ายแผ่นชาร์จนะครับ จากแผ่นชาร์จอยู่ด้านหน้า เราย้ายไปอยู่หลังหม้อน้ำกันเรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่750 บาทนะครับ ย้ายอยู่ตรงนี้ กันพวกเรื่องที่สายไฟมันจะขาดหรือว่ามันอะไรนะฮะคันนี้เราก็ย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงนี้แทนเลยส่วนตัวขาไฟหน้าตัวนี้นะครับ ขาไฟหน้าตัวเนี้ย ขาจับตัวนี้อยู่ตัวละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็เลนไฟหน้าอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับสำหรับใครที่จะใส่ไฟหน้าที่เล็กลง เป็นไฟหน้าจับล่างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น LED ค่อนข้างสว่างเหมือนกันนะฮะ นี่ ไฟสูงไฟต่ำครบหมดนะฮะตัวนี้ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ หรือว่าสั่งที่ร้านก็ได้นะฮะต่อมานะครับขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับ ก็จะเป็นชุดแฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์ตัวธรรมดานะครับเขาเรียกของที่ร้านนะครับ เป็นแฮนด์ตัว อ้วนสูงนะครับ เป็นตัวสูงหมดเลยนะฮะราคาอยู่ที่950 บาทเท่านั้นเองนะครับแฮนด์ตัวนี้ปลอกแฮนด์นะครับ มือเบรกมือคลัตช์ก่อนมือเบรกมือคลัตช์นะครับจะอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับอันนี้เป็นมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ เวลาล้มแล้วไม่หักนะฮะปลอกแฮนด์นะครับ อันนี้เป็นปลอกแฮนด์แต่งของฮาร์เลย์นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องซูมดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ลายนี้ผมบอกได้เลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับ ราคาอยู่คู่ 1,200 กว่าบาทนะครับ อันนี้จะเป็นปลอกแฮนด์1นิ้ว เราเอามาพันก็เทปหน่อยนะครับ แล้วก็จัดแต่งสามารถใส่เข้าไปกับ 7/8 ได้นะครับ ตัวนี้ ต่อมาเป็นสปอตไลท์เปีย สปอตไลท์เปียนะครับอยู่คู่หนึ่ง 9,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็มีซื้อขาจับเพิ่มเติมนะครับขาจับก็ประมาณสัก600กว่าบาทคู่หนึ่ง อันละ600กว่าบาทครับคู่หนึ่ง 1,000 กว่าบาทราคาอยู่จบประมาณหมื่นนิดๆนะครับตัวนี้ แต่สปอตไลท์เปียตัวใหม่ๆจะดีอย่างนะครับจะมีสวิตช์ขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้เลย เดี๋ยวให้ตากล้องมาวนดูนิดนึงนะครับ มีสวิตช์ที่มีแสงตัวนี้ด้วยแล้วก็เปิดปิดก็จะเป็นสีเขียวนะครับอันนี้ของตัวรุ่นปีใหม่ๆนะครับจะออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อมานะครับกันล้มนะครับอันนี้เป็นงานสร้างใหม่ขึ้นมานะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทนะครับเป็นกันล้มสำหรับท่อยก Scrambler นะครับใครที่จะสั่งกันล้มตัวนี้ต้องเอารถมาจอดทำเท่านั้นนะฮะ เราไม่ได้มีทำขายไว้เลยหรือว่าสำเร็จอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างใส่กันน้อยนิดนึงมันจะกว้างและใหญ่เกินไปนะฮะแต่อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนที่จะใส่นะครับแต่ถ้าผมแนะนำก็จะเป็นกันล้มล่างนะครับกันล้มล่างจะมีขายอยู่แล้วอยู่ชุดละ 4,500 บาทต่อมานะครับเป็นท่อซาร์นะครับท่อซาร์ตัวนี้จะเป็นตัวสั้น short สั้นเข้ามานะครับเหลือเล็กนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะราคาชุดนี้อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบท่อสั้นๆเล็กๆกระทัดรัดนะ ต่อมาครับสีถัง อันนี้ก็เป็นงานของที่ร้านนะครับอยู่ราคาที่ 12,000 บาทนะครับถ้าดูให้ตากล้องมาซูมดูนะครับว่าตรงนี้จะเป็นลายขัดนะครับ เป็นลายแบบเป็นสีบอลแล้วก็เป็นรูปลายแบบขัดไปข้างหน้านะฮะแล้วก็โลโก้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็น step เดียวกันเป็นสีแดงบอลแล้วก็ดำนะครับทั้งชุดเลยราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับถังใบนี้ต่อมานะครับเป็นงานตัดท้าย งานตัดท้ายของที่ร้านเนี่ยตัวนี้เป็นงานตัดแบบฉบับใหม่ล่าสุดนะฮะไม่เหมือนกับคันอื่นแน่นอนนะฮะมาจาก ลูกค้าดูแบบจากเมืองนอกมานะฮะว่าอยากได้แบบนี้อันนี้เป็นตัดท้ายกระดกยกสูงนะครับขึ้นมากว่าปกติทั่วไปนะครับส่วนใหญ่เราไม่ได้ตัดท้ายกระดกอย่างนี้แต่คันนี้จะเป็นเชฟใหม่นะครับเป็นตัดท้ายรุ่นกระดกขึ้นมาเลยนะฮะระยะนะครับระยะก็ยังอยู่ระยะเดิมนะครับความยาวของเราจะเป็นมาตรฐานนะครับคือน็อตสเตอร์หลังตัวสุดท้ายนะครับแล้วถ่ายขนาดขึ้นมานะครับแต่อยู่ที่ระยะนี้เบาะตัวนี้ครับก็จะเป็นเบาะสั่งทำพิเศษนะครับเป็นแบบบางนิดนึงจะเรียวเล็กเข้ามาตรงหัวนี่นิดนึงนะครับตามแบบฉบับที่ลูกค้าเลือกมานะฮะ ตัวนี้ท้ายโค้งนะครับอยู่ที่ราคา 1,000 บาทนะครับแล้วก็เบาะอยู่ 5,500 นะครับแล้วก็มีขาไฟเลี้ยวหลังตัวนี้นะครับขาไฟเลี้ยวหลังของโมโทนอยู่คู่ละ 1,900 บาทไฟเลี้ยวหลังตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวของศูนย์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแต่งของพวก bobber คู่ประมาณ 7-8,000 บาทนะครับโช้คหลังโอลินแบบมี sub tank นะครับ 28,500 บาทครับแล้วก็บังโคลนหลังนะครับ 3,500 บาทเท่านั้นเองอันนี้เป็นบังโคลนหลังตัวใหม่นะครับจะออกแนวแบบโฉบเฉี่ยวเรียวอย่างนี้นิดนึงนะครับ ถือว่าสมสัดสมส่วนกับรถคันนี้นะฮะที่ ทำมาได้ลงตัวนิดนึงนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ที่ทำไปนะฮะ ราคาก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับทำไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ชอบแนวที่เป็นแบบฉบับแบบนี้ก็มารีวิวให้ดูกันเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันหน่อยท่อสาตัวสั้นเสียงจะลั่นมากแค่ไหน หมดแล้วก็ ตัวปลายตะแกรง ตัวสั้นเสียงก็โอเคนะครับท่อซับแต่มันจะมีแผลบๆหน่อยๆนะครับเพราะว่ามีตะแกรงตรงปลายมันจะมีเสียงนิดนึง อยู่ที่แต่ละคนชอบนะครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของใครของมันนะฮะแต่เราทำให้ทุกท่านได้นะครับ สำหรับให้ลูกค้าถูกใจมากที่สุดนะครับต้อง WSW เท่านั้นนะครับอ่ะยังไงฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมน้ำยา pro moto น้ำยาทายางดำและเคลือบสีรถเพื่อความเงางามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ